สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวกีฬากันนะคะ เที่ยงนี้อยู่กับคุณแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์และดิฉันพรชนกฉลาดแย้ม แน่นอนนะคะ จนถึงเวลานี้กระแสบอลไทยก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะคุณแชมป์
อืม
คือก่อนเข้าข่าวเนี่ยคุณมีบ่นด้วยนะว่าโอ้โหมันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
คือ อุ๊ย ผมมีบ่นด้วยเหรอ
อ้าวมีบ่นนิดหน่อย
นะฮะผมก็ตามเชียร์อยู่แล้วนะครับ
อืม
ไม่ได้บ่นอะไรมากมายเลยทีเดียว แต่แค่กำลังจะบอกว่าไอ้คำว่าร้อนเนี่ยมันเกี่ยวข้องจริงนะคุณอ๋อย เพราะว่า
ค่ะ
คือถ้ามันอุ่นใจได้เนี่ย เดี๋ยวเราแบบได้ลุ้นได้เชียร์ อ่า แล้วก็เอ่อตามเชียร์ทีมชาติไทยแบบอุ่นใจได้อะแต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ไง
อืม ก็คือเขาบอกว่าปีนี้ปีใหม่มาเป็นมังกรพ่นไฟใส่ทีมชาติไทยของเราเลยทีเดียว
อืม เดี๋ยวต้องดูกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไปเรียบเรียงความพร้อมของทีมชาติไทยกันหน่อยฮะ เมื่อวานก็ยังคงเตรียมทีมฝึกซ้อมนะครับ ก็โดยทางด้านของมาซาทาดะอิชิอินะครับ ก็ได้ตัวจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทรูแบงค็อกกลับมาซ้อมแบบเต็มทีม ยี่สิบหก คนเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงพิชาอุทาด้วยนะครับ เมื่อวานลงฝึกซ้อมกันที่สนาม บี จี ที ซี สาม นะครับ ภายในก็ต้องบอกว่าภายในโรงงานของบางกอกกลาสนะ ของสโมสร
อืมค่ะ
บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้านในลึกข้างในสุดนะครับก็ลงฝึกซ้อมกันปุ๊บเนี่ยช่วงก่อนจะซ้อมก็นักเตะจากทรูแบงค็อกแล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาสมทบเรียบร้อยนะครับธีราทรบุญมาทัน ศิวรักษ์เทศสูงเนินสุชัยใจเด็ดพรรษาหิมิบูลรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกสุพรรณทองสมปริวัติคำไหมนะครับแล้วก็สุนัขเหมือนตาด้วยนะครับพิชาอุทาเนี่ยเดินทางมาซ้อมไม่ทันแต่ก็เข้าแคมป์ตอนเมื่อคืนเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
อืม
นะครับเอาไปฟังเสียงศิวรักษ์หน่อยฮะจอมเก่าฮะสี่ปีที่แล้วยืนเป็นมือหนึ่งในปี สองพันสิบเก้า นะ ชุดที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีเมื่อ สี่ ปีก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังเสียงจอมเก่าอย่างศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
ก็ดีใจนะครับที่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะได้ไปเล่นเอเชียนคัพครับผมเพราะว่าตอนเล่นรอบคัดเลือกทั้งสามนัดเนี่ยตอนลงแข่งทุกนัดเนี่ยผมก็เมื่อสักสองปีที่แล้วผมก็คิดณตอนนั้นทุกนัดว่าเอ๊ะอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเออเรายังจะได้มาเล่นรอบต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับก็คิดถึงตอนนั้นเลย <laughs> ก็ตั้งเป้าพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ไม่ว่าจะเข้ารอบหรือว่าจะไม่เข้ารอบพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุด แต่ว่าเป้าหมายของพวกเราทุกคนก็คือต้องเข้ารอบต่อไปให้ได้ครับผม
แหมเอ็นดูคำตอบของศิวรักษ์นะคือมีคำถามหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวเขาก็ถามว่าในฐานะที่เป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดในชุดนี้คือเขาเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
สามสิบเก้าปีเก้าเดือนเจ้าตัวก็บอกว่าโอ้ถ้ามองในแง่ดีเนี่ยก็ถือว่าดีนะเพราะว่าอายุขนาดนี้ยังยังติดทีมชาติได้อยู่เลยอะ
ครับ อ่า ก็เป็นการตอบในแง่บวกของของอ่าศิวรักษ์จริงๆศิวรักษ์ในที่ผ่านมาเนี่ยติดมาตลอดเลยแต่เขาเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วนะอ่าคือคือเป็นคนที่ไม่ไม่ได้เป็นอ่าเรียกว่าอ่าทำตัวเป็นข่าวอะไรสักเท่าไหร่เออ
อืม คืออายุเกือบจะสี่สิบปีแล้วถ้าสี่สิบ
ใช่ ยังติดทีมชาติอยู่อ่ะอ่า
อ่าถ้าสี่สิบปีบวกแบบคุณแชมป์นี่ล่ะคะ
ผมเหรอจริงๆอ่ะศิวรักษ์เขาเล่นทันผมนะแต่ผมรีบ
<laughs> ผมรีบไปหน่อย
ผมรีบนะฮะก็ก็เป็นกำลังใจให้ให้กับแชมป์ศิวรักษ์ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะส่วนสุพนัทเหมือนตาศูนย์หน้าดาวรุ่งนะคะก็บอกว่าสภาพร่างกายตอนนี้เนี่ยพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยการที่ได้ไปเล่นยุโรปทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะนำกลับมาช่วยทีมก็คือเรื่องของประสบการณ์ส่วนตำแหน่งการเล่นเนี่ยขอให้เป็นการตัดสินใจของโค้ชก็แล้วกันว่าจะให้เขาเล่นปีกขวาหรือว่ากองหน้ากันแน่เพราะว่าพร้อมเล่นทุกตำแหน่งเจ้าตัวยืนยันแบบนั้นนะคะ
อืม ครับ
ส่วนตัวเนี่ยก็เคยร่วมงานกับอิชิอิหัวหน้าโค้ชตั้งแต่สมัยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องปรับตัวไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วงค่ะไปฟังเสียงของสุพนัทกันต่อค่ะ
ความพร้อมตอนนี้ก็ เอ่อก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพร้อมที่จะเล่นในรายการนี้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นรายการที่ที่เอ่อทุกคนก็ ก็เตรียมความพร้อมครับผมได้ลงไปเล่นที่ในในในยุโรปอะไรเงี้ยมันก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวผมอยู่แล้วแล้วก็ ก็ผมก็มีความมั่นใจในในตัวเองอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะจะพยายามมามาปรับใช้ให้เข้ากับกับทีมกับระบบทีมให้ได้ครับ
อ่ะนะฮะก็ สุพนัทเองกลับมาก็ถูกถูกมองว่าเป็นเป็นความคาดหวังแหละแล้วก็อย่างน้อยๆสองประตูหลังสุดที่ทีมชาติไทยทำได้ก็มาจากฝีเท้าของสุพนัทนะครับในการเล่นกับสิงคโปร์ในเกมฟีฟ่าเดย์คัดบอลโลกเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
มาถึงตรงนี้คงจะต้องบอกว่าเอาให้พร้อมที่สุดก่อนเดินทางนะตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการอุ่นเครื่องแบบแบบปิดนะครับก็เข้าใจเขาได้นะครับเพราะว่าก็ก็ก็ไม่อยากที่จะให้ข้อมูลหรือการลงเล่นหรือตัวผู้เล่นเนี่ยในตำแหน่งใดๆเนี่ยรั่วไหลออกไปบางทีอาจจะเป็นการเตรียมสำหรับการที่เล่นนัดแรกกับคีร์กิสถานในวันที่
อืม
สิบหก มกราคมไปด้วยก็ได้นะครับเพราะจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีซึ่งเดี๋ยวเรามีความเคลื่อนไหวมาฝากกันด้วยที่คุมทีมโดยโค้ชอิสระศรีทะโลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ามันร้อนร้อนระอุอยู่มันยังไม่อุ่นใจได้อะนะฮะอ่ะก็อยู่ที่ความสามารถของมาซาทาดะอิชิอินะครับที่จะ
อืมค่ะ
เรียกว่าใช้ช่วงเวลาที่มันเมียนไม่ได้เยอะมากเนี่ย อ่าเบาไฟลงให้มันอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นจนว่าเดินทางไปแล้วเนี่ยแฟนบอลชาวไทยแฟนกีฬาชาวไทยค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าเฮ้ยอุ่นใจได้เชียร์ทีมชาติไทยชุดนี้
อืม คืออุ่นใจแบบไม่ร้อนจนเกินไปนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยคงจะต้องใช้คำว่าเดินหน้าเท่านั้นเพราะว่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่จะต้องทำตอนนี้คือแฟนบอลชาวไทยก็ต้องให้กำลังใจในขณะที่นักเตะเองเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขารวมไปถึงอิชิอิด้วย
อืม ถูกต้อง อืม ถูกต้องฮะ ถูกต้อง
ว่าจะสามารถคุมทีมได้ดีแค่ไหนในการที่จะพบกับคีร์กิสถานในวันที่ สิบหก มกราคมนั่นเองค่ะ
ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของนักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ล่าสุดเนี่ยนะคะ ยี่สิบเจ็ด แข้งทีมชาติไทยชุดนี้ก็เข้ารายงานตัวเข้าแคมป์เดือนมกราคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่โรงแรมทาราปาร์ครีโซเทลนะคะ ยี่สิบเจ็ด นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่น ยู ยี่สิบสาม ก็เดินทางไปรายงานตัวเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงเดือนมกราคม แล้วก็จะซ้อมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ก่อนที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งหมด สาม นัด อย่างที่คุณแชมป์บอกไป
ใช่ครับ
อิสระศรีทะโลหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่น ยู ยี่สิบสาม ก็บอกว่าการเก็บตัวครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญตามแผนในการเตรียมทีมเพื่อลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่กาตาร์จะมีขึ้นในช่วงเดือนเมษายน ในแคมป์นี้ก็จะมีทั้งนักเตะที่เคยติดมาแล้ว บางคนก็มาครั้งแรก ซึ่งในฐานะสตาฟโค้ชก็จะต้องพยายามหาส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดสำหรับการลุยทัวร์นาเมนต์สำคัญ คือเปรียบเป็นอาหารก็จะต้องนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืม
แล้วก็ให้ออกมาเป็นจานที่อร่อยที่สุดอ่ะคุณแชมป์
ครับ ปัญหาคือหยิบวัตถุดิบได้ไม่ครบฮะ ต้องต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ <laughs> คือยูยี่สิบสามเนี่ยดีที่สุดนะครับ เท่าที่ทำเตรียมทีมมีเวลาเตรียมทีมปีกว่านะ
อืมค่ะ
นะฮะรู้โปรแกรมการแข่งขันอยู่แล้วว่าจะคัดไปโอลิมปิกเนี่ยในช่วงนี้แล้วก็ที่กาตาร์เป็นเจ้าภาพนะครับอ่าฟีฟ่าเดย์มีนาคมปีที่แล้วเกือบหนึ่งปีเต็มนะสิบเดือนที่แล้วเนี่ยเราไปเล่นกับรายการโดฮาคัพทำผลงานได้ดีถ้ายังจำกันได้
อ่า
อ่าโจนาธานเข็มดีหม่งได้ด้วยไงเออนะฮะเราไม่แพ้ทีมจากตะวันออกกลางนะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยกลับมาซีเกมเอเชียนเกมแน่นอนฮะจากปัญหาระบบลีกโค้ชอิสระเองแทบไม่ได้เรียกตัวที่ดีที่สุดหรือว่าอาจจะเป็นตัวที่เขาอยากได้มาร่วมทัพเลยเอเชียนเกมก็เนี่ยก็ทีมไหนปล่อยก็เอามาเล่น
ค่ะ อืม
รวมไปถึงสองแคมป์หลังสุดในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ล่าสุดคือแคมป์เนี้ยยี่สิบเจ็ดคนให้ความเคารพนักเตะทุกคนนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่ถูกตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมไม่ได้มาก็ปรากฏว่าสอบถามเช็คกันไปแคมป์เนี้ยหลายคนที่ไม่ได้มาโดยเฉพาะนักเตะจากชลบุรีหรือหลายๆทีมเนี่ยไม่ได้มาเนี่ยเนื่องจากว่าทีมเขาขอเก็บไว้ซ้อม
อ่ามันมันก็มีที่มาที่ไปนะคะ
อ่าเพื่อที่จะ ถูกต้องแต่ทั้งนี้เดี๋ยวเมษายนแข่งแล้วอ่ะล่าสุดเมื่อวานมีเพิ่มเติมขึ้นเพิ่มขึ้นมาก็คืออ่าผู้อำนวยการทีมอย่างคุณยุทธนาหยิมการุณเนี่ย
ค่ะ
ก็ออกมาพูดกับสื่อเหมือนกันว่าจากเนี้ยสโมสรทุกสโมสรต้องช่วยผลักดันแล้วนะอ่านี่ไง
อ่านี่คือสิ่งสำคัญล่ะ
นี่ไงคือต้องช่วยผลักดันแล้วเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวกลับมาจากเอเชียนคัพเก็บตัวตรงนี้ได้ยาวหน่อยแต่ว่ายี่สิบเจ็ดคนนี้จะได้ไปกี่คน
นั่นน่ะสิ
อ่าแล้วสมมุติกลับมาจากเก็บเอเชียนคัพกลับมาเล่นเกมลีกยาวๆเดี๋ยวประกาศเมษาแล้วเมษาเนี่ยมันยังมีเกมไทยลีกเตะอีก
ค่ะ
ใครจะปล่อยไปบ้าง
อ่า
แล้วเราจะได้ไปโอลิมปิกหรือทั้งนี้อยู่ที่การ support ของสโมสรฮะโอ้นี่คุณยุทธนาพูดเมื่อวานนี้เลยนะฮะ
เออคือในในทีมเนี่ยทั้งคุณยุทธนาเองทั้งโค้ชอิสระเนี่ยเขาก็ก็รู้หมดแหละรู้เขารู้เราแล้วก็รู้นักเตะของแต่ละสโมสรด้วยแต่ว่าอย่างที่คุณแชมป์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันติดปัญหาตรงนี้คือจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะคะ
อืม ใช่ครับอ่ะก็รอดูกันต่อไปนะฮะสำหรับทีมชุดใหญ่แล้วก็ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเท่าที่เราดูที่เราคุยกันมาตลอดเวลา ตามข่าวที่เราเห็นเนี่ยปัญหามันก็มาจากเอ่อเรียกว่าโปรแกรมลีกนะครับลีกการแข่งขันลีกเนาะที่ไม่สามารถขยับหรือว่าทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการเตรียมทีมชาติไทยฮะยังเป็นสิ่งฝ่ายที่ฝ่ายบริหารต้องตามแก้ต่อไปนะครับอืม
อืม อ่าแล้วนิดนึงเรื่องลิขสิทธิ์เอเชียนคัพเป็นยังไงคะ
อืม
อัปเดตสักเล็กน้อย
ก็อัปเดตล่าสุดเห็นว่าทางก็มีผู้สื่อข่าวไปถามทางท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านดรก้องศักดิ์ยอดมณีซึ่งจริงๆตรงนี้ผมก็เข้าใจนะ
อืม ค่ะ
คือทางกกทก็บอกว่ามันเขาก็ไม่ได้เตรียมการเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้มันเป็นสิ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็อยู่ที่ว่าจะมีช่องใดและการทั้งรัฐบาลหรือเอกชนเนี่ยสนใจที่จะไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อให้คนไทยได้ดูเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสี่แต่ณตอนนี้ณสดๆข่าวเที่ยงตรงนี้ยังไม่มี
ไม่ได้เกี่ยวข้อง อืม ค่ะก็หวังใจว่านะคะ
นะครับ
จะได้มีโอกาสยังมีเวลาอยู่
อ่ะไปถึงท่านนายกไหม
อืมค่ะ
อ่านะท่านท่านเศรษฐาเองท่านก็ชอบฟุตบอลนะครับมากันที่ดีเบตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเมื่อวานนี้ก็ถือว่า ได้รับสีสันมากมายเลยทีเดียวนะครับมาดามแป้งเนี่ยไม่ได้ในฐานะเต็งหนึ่งของการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมดีเบตด้วยเมื่อวานนี้นะฮะแต่ว่าผู้สมัครรายอื่นก็แสดงวิสัยทัศน์กันอย่างเต็มที่นะครับงานจัดขึ้นขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับที่ร่วมกับมูลนิธิกองทุนพัฒนากีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์นะครับดีเบตกันเรื่องอาสาพัฒนาบอลไทยก็เชิญผู้สมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยเนี่ยมาร่วมโชว์วิสัยทัศน์ในการบริหารสำหรับการพัฒนายกระดับวงการฟุตบอลไทยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยจะมีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้สมัครที่ว่ากันว่าเป็นเต็งหนึ่งด้วยแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยมาดามแป้งไม่ได้มานะครับติดภารกิจ
ค่ะ อืมหลายคนก็บ่นเสียดายนะ อยากให้มาให้ครบทุกคนนะคะ
ใช่ครับก็ที่บนเวทีก็มีอย่างคุณพยุรินทร์งามพริ้งอดีตแกนนำแฟนบอลนะครับเชียร์ไทยนะฮะหรือว่าคุณพอลีนเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
อืม
สิ่งที่เขาอยากจะทำคืออยากให้ฟุตบอลเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับฟุตบอลไทยทั้งลีกภายในทีมชาติกลไกพัฒนาเยาวชนและสร้างบรรทัดฐานใหม่ของการบริหารด้วยความสุจริตคุณวรงค์ทิวทัศน์อดีตเลขาธิการไทยลีกนะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับฟุตบอลมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีไม่ใช่อยู่มาแค่สิบเจ็ดปีโหพี่วรงค์นี้เป็นสามสิบปีอะเพราะว่าเล่นด้วยแล้วก็ตอนหลังก็มาทำสายบริหารด้วยเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจบริบทเลยนะครับอันดับแรกคือต้องปรับโครงสร้างทั้งหมดนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ประเด็นที่เรื่องการเรียกนักเตะแล้วโดนปฏิเสธเนี่ยนะครับก็เรื่องนี้ก็มีเขียนเป็นระเบียบไว้อยู่แล้วดังนั้นปัญหามาจากโครงสร้างของผู้บริหารที่ไม่ยึดตามระเบียบนั่นเองฮะ
อืมค่ะ ค่ะ ส่วนคุณยุทธนาทวีสรรพสุขตัวแทนของคุณธนศักดิ์สุระประเสริฐก็บอกว่าภารกิจเร่งด่วนอย่างแรกคือต้องรีบตั้งเลขาธิการสมาคมและประธานไทยลีกตามด้วยประธานเทคนิคทีมชาติแล้วก็ปัญหาที่แก้ไม่ได้เลยตลอด
อ่า
สิบสอง ปีนั่นก็คือเรื่องของกรรมการที่จำเป็นจะต้องแยกออกจากสมาคมเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม ในขณะที่คุณคมกฤษ นภาลัยก็บอกว่าอย่างแรกที่ต้องทำก็คือต้องมีแผนพัฒนาเยาวชนคือเน้นไปที่เยาวชนเลยนะคะโดยเฉพาะการปฏิรูปการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในทุกภาคส่วน
อืม
ฟุตบอลลีกเยาวชนต้องแยกออกจากฟุตบอลนักเรียนอย่างชัดเจนที่สำคัญก็คือในงานแรกของฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่มีลุ้นไปโอลิมปิกนอกจากนี้ฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดก็ต้องได้รับการดูแลให้มีอาชีพที่ยั่งยืนด้วยแน่นอนนะคะสำหรับการเลือกตั้งสภากรรมการชุดใหม่แปด กุมภาพันธ์นี้ สิบสาม นาฬิกาที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างที่คุณแชมป์บอกเมื่อวานอาจจะมาไม่ครบแต่ว่าวิสัยทัศน์ของมาดามแป้งเองเนี่ยก็มีออกมาเรื่อยๆในในข่าวนะคะ
คือ คือมาดามมาดามเนี่ยมีมีพลังเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็อ่ะโอเคทำงานด้านฟุตบอลมาก็ไม่น้อยเป็นสิบปีละ
อืม อ่าเป็นเต็งหนึ่ง
อ่ะก็อ่ะแล้วก็เป็นเต็งหนึ่งด้วยได้รับได้รับเขาเรียกว่านอกเหนือจากการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของบารมีด้วยเนี่ยอ่ะมาดามแป้งแต่ทีเนี้ยสามสี่ท่านเนี้ยโอ้ต้องบอกว่าเป็นผู้คร่ำหวอดจริงๆนะ
ถูกต้อง
อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมบอกไปคุณวรงค์เนี่ยก็เป็นเลขาไทยลีกมาก่อนนะคุณพยุรินทร์งามพริ้งหรือว่าพี่พอลลีนเนี่ยก็เป็นอดีตแกนนำเชียร์ไทยก็เห็นมาเยอะ
อืมค่ะ
คุณยุทธนาทวีสรรพสุขตัวแทนของคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐคุณธนศักดิ์คือภาษาวงการฟุตบอลเรียกลุงตุ๋ยอยู่กับชลบุรีมาอย่างยาวนานแล้วก็เข้ามาช่วยทำงานสมาคมกีฬาฟุตบอลมาเป็นสิบปีละ
อืมค่ะ อืม
ส่วนคุณยุทธนาเนี่ยใครหลายคนอาจจะลืมชื่อไปแล้วนี่คือผู้ที่ค้นพบซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองไง
<laughs> ถูกต้องค่ะอ่าค่ะ
นะชอย นะฮะเพราะฉะนั้นทำไมจะไม่รู้ในวงการ ปิดท้ายที่คุณคมกฤษณภาลัยก็ผู้สื่อข่าวกระบี่มือหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยหรือว่าพี่อ๋อ
อ่าเราก็รู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ
อ่าพี่อ๋ออ๋อวังโอ่งนั่นเองซึ่งซึ่งสิ่งที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันคือองค์รวมทั้งหมดแหละนะฮะทีนี้อ่าถ้าไม่รู้ละใครสักคนได้ขึ้นมา
อืม
มันมีกฎห้ามไหมแบบห้ามเชิญทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมทำงานด้วยไม่มีนะ
ก็ไม่มีกฎนะคะเพราะว่าแต่ละคนที่คุณแชมป์ที่เราอ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยโอ้โหแต่ละคนนโยบายวิสัยทัศน์จะมีดีกันไปคนละแบบแต่ถ้าเอามารวมเอามาผสมแล้วก็ร่วมมือกันจริงๆเนี่ยโอ้โหมันมันสามารถพัฒนาวงการฟุตบอลบ้านเราได้จริงๆนะคะแล้วก็แฟนบอลไทยเองก็เข้ามาวิจารณ์กันพอสมควรนะคะกับการดีเบตเมื่อวานนี้บอกว่ามันก็เป็นสิ่งดีนะที่มีการดีเบตว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไป
อ่านะฮะ อืม ช่วยกันทำงานอืม อ่าสิ่งสิ่งอืม อืม อืม ครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะแฟนบอลเองก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกนะคะก็ต้องก็ต้องอยู่ที่สโมสรสมาชิกอ่ะอ่า
อ๋อมัน มันเป็นไปตามกฎอยู่แล้วอ่ามันเป็นตามกฎอยู่แล้วฮะแฟนบอลแต่ถือว่าประเด็นก็คือท้ายสุดฮะทั้งหมดพูดในเสียงเดียวกันครับว่าสุดท้ายเราต้องทำให้มันดีเพื่อจะได้มีสปอนเซอร์หรือว่าผู้สนับสนุนยังคงอยู่สุดท้ายฮะ
อืมค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สมาคมต้องเดินด้วยเงินนะฮะอ่ะก็นี่แหละคือสิ่งสำคัญฮะต้องหาเงินเข้ามาให้ได้ครับเพื่อพัฒนาต่อไปครับ